เปิดประตูสู่มนต์เสน่ห์แห่งราบัต ทัวร์สัมผัสอัญมณีริมมหาสมุทรของโมร็อกโก ราบัต เมืองหลวงที่สง่างามของโมร็อกโก ไม่ได้เป็นเพียงเมืองหลวงทางราชการ แต่เป็นสถานที่ซึ่งประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ มาบรรจบกับความสงบงามริมมหาสมุทรแอตแลนติก ที่นี่คือโอกาสของคุณที่จะได้สัมผัสกับเสน่ห์อันเงียบสงบ ความงามทางสถาปัตยกรรม และจิตวิญญาณแห่งวัฒนธรรมโมร็อกโกอย่างแท้จริง ห้ามพลาด การเดินทางที่จะพาคุณย้อนเวลา และดื่มด่ำกับความอลังการที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เส้นทางทัวร์และประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด ทัวร์นี้จะนำคุณเข้าสู่ใจกลางของราบัต เพื่อสัมผัสกับความงามที่หลากหลาย ป้อมอูดายาส Kasbah of the Udayas เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการดื่มด่ำสุนทรียภาพ และรับแรงบันดาลใจ เราจะพาคุณเดินเล่นในเขาวงกตของตรอกซอกไส้ที่ทาด้วยสีขาวและสีฟ้าสดใส ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในกรีซบนดินแดนแอฟริกา คุณจะได้ถ่ายภาพในมุมที่สวยที่สุด และสัมผัสกับวิถีชีวิตดั้งเดิมอันสงบเงียบ พร้อมชมวิวอ่าวและมหาสมุทรแอตแลนติกที่น่าทึ่ง หอคอยฮัสซัน และสุสานกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ ห้า Mausoleum of Mohammed the ห้า ที่นี่คือจุดที่เราจะสัมผัสความยิ่งใหญ่ทางประวัติศาสตร์และความศรัทธา ชมซากเสาอันสง่างามของมัสยิดในอดีตที่ใหญ่ที่สุด และเข้าสู่สุสานกษัตริย์ ซึ่งเป็นงานศิลปะชิ้นเอกที่ประดับด้วยกระเบื้องซีลีช สีเขียวและขาวอย่างวิจิตรบรรจง การมาเยือนที่นี่คือการแสดงความเคารพต่อกษัตริย์ผู้ทรงนำพาโมร็อกโกสู่เอกราช ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกถึงพลังแห่งความเป็นผู้นำ และความมุ่งมั่นในการสร้างชาติอย่างลึกซึ้ง พระราชวังหลวง เราจะพาคุณไปชมความงามของประตูทางเข้าที่อลังการและยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโมร็อกโก ชมภายนอกนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจและสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงของชาติ คุณจะได้ชื่นชมสถาปัตยกรรมแห่งอำนาจที่แสดงถึงความร่ำรวย ทางวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ กำแพงเมืองเก่า และเมดินา เตรียมตัวเจาะลึกวิถีชีวิตท้องถิ่น ในตลาดเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของเครื่องเทศ งานฝีมือ และผลิตภัณฑ์ท้องถิ่น ที่นี่คุณจะได้ฝึกทักษะการต่อรอง เลือกซื้อของฝากคุณภาพดี และลิ้มลองอาหารริมทางที่แท้จริง สัมผัสการค้าขายแบบดั้งเดิมที่คึกคัก แต่ไม่เร่งรีบ สรุป ทำไมคุณต้องจองทัวร์ราบัตนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าไปลูกค้าจะได้อะไร คุณจะได้สัมผัสโมร็อกโกในมิติที่เงียบสงบและสง่างาม ซึ่งแตกต่างจากเมืองอื่นโดยสิ้นเชิง คุณจะได้รับการเติมเต็มทั้งด้านประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม และสุนทรียภาพทางศิลปะ กลับบ้านพร้อมรูปภาพที่สวยงาม และเรื่องราวของเมืองหลวงแห่งความสงบงาม ทำไมถึงควรไปที่นี่ เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวาย ไปสู่เมืองที่เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์อันบริสุทธิ์ที่ได้รับการยกย่องเป็นมรดกโลก นี่คือการพักผ่อนที่ทั้งผ่อนคลาย และเติมเต็มความรู้ด้านวัฒนธรรม บรรยากาศที่จะได้รับ คุณจะได้รับบรรยากาศแห่งความสงบงามริมมหาสมุทรที่โดดเด่นด้วยแสงสีทองที่ตกกระทบหอคอยฮัสซัน และสีครามของมหาสมุทรแอตแลนติก ที่ตัดกับสีขาวและฟ้าของป้อมปราการ เป็นการเดินทางที่จะทำให้จิตใจคุณสงบลงอย่างแท้จริง ราคาทัวร์เริ่มต้น กรุณาสอบถามราคาสำหรับแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณ รับจัดทัวร์กรุ๊ปเหมา กรุ๊ปส่วนตัว เพื่อให้คุณได้สัมผัสราบัตในแบบที่เป็นคุณ บริษัท แชลวี ทราเวล จำกัด ใบอนุญาตท่องเที่ยวเลขที่ ททท หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดสอง โทร ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เก้า สี่ หนึ่ง หก สี่ ไลน์ เจ เก้า สี่ หก สาม สนใจรีบทัก รีบจอง สอบถามได้ค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสสัมผัสเมืองหลวงที่งดงามที่สุดของโมร็อกโกหลุดมือไป